สุดารัตน์ท้าประยุทธ์รับเงินวันละสามร้อยจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองจะได้เข้าใจประชาชนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ทวิตเตอร์เมื่อคืนวันจันทร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ท้าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจ่ายค่าน้ำค่าไฟของบ้านพักในค่ายทหารเองและรับเงินเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทจะได้เข้าใจประชาชนเกี่ยวกับปัญหาน้ำมันแพงที่กำลังส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพประชาชนเบิกค่าน้ำมันไม่ได้ต้องจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์แต่ลุงลุงใช้ทุกอย่างฟรีจากภาษีประชาชนบ้านหลวงฟรีน้ำไฟฟรีน้ำมันฟรีอาจไม่เข้าใจว่าประชาชนเดือดร้อนยังไงลองรับเงินเดือนวันละสามร้อยบาทแล้วจ่ายทุกอย่างเองดูไหมคะจะได้เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนเห็นหัวประชาชนบ้างเถอะคุณหญิงสุดารัตน์โพสต์